สวัสดีครับ รายการทอล์คกับเที่ยวสัปดาห์นี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับป่าในเมืองว่าคืออะไร มีความสำคัญอย่างไร ซึ่งป่าในเมืองเองเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล ที่จะให้ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติได้ ปัจจุบันมีกี่แห่ง มีที่ไหนบ้าง ประชาชนจะได้ประโยชน์อย่างไรกับป่าในเมือง สัปดาห์นี้เราจะไปรับชมกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผอครับครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ในรายการทอล์คกับเที่ยวครับผอครับ
ครับ
ครับผมก็จะขอความรู้ของผอนะครับ ในเรื่องของป่าในเมืองนี่คืออะไรอยากให้พูดถึงด้วย
ป่าในเมืองก็เป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลนะฮะที่มีการกำหนดให้พื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ติดเมืองที่เป็นป่า พื้นที่สีเขียวในเมืองเนี่ยมีการเปิดโอกาสให้ชุมชนในท้องถิ่นเนี่ยสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ ในหลายแง่มุมมากขึ้นนะจากเดิมที่เป็นเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างเดียวก็อาจจะมีกิจกรรมอย่างอื่นอย่างเช่นการทำตลาดประชารัฐในพื้นที่ของสวนพฤกษศาสตร์และสวนรุกขชาตินะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ย ป่าในเมืองเนี่ยไม่ได้เฉพาะสวนพฤกษศาสตร์และสวนรุกขชาติอย่างเดียวอาจจะมีวนอุทยานแล้วก็เขตห้ามล่าบางแห่งก็ถูกกำหนดให้นะซึ่งปัจจุบันของกรมอุทยานเนี่ยจะมีห้าสิบเอ็ดแห่งนะฮะ สำหรับ สวนพฤกษสวนรุกก็ประมาณสามสิบกว่าแห่งที่อยู่ในโครงการ ป่าในเมืองนะครับแล้วก็ มีการพัฒนาสิ่งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไม่ว่าจะเป็นลานกิจกรรมสำหรับเด็กที่ให้เด็กเนี่ยสามารถไปทำกิจกรรมในเรื่องของสนามกีฬาอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการป่าในเมืองที่มีการนำเข้ามาจัดกิจกรรมในในสวนพฤกษศาสตร์และสวนรุกขชาติครับ
นั่นหมายถึงว่าป่าในเมืองเนี่ยครับก็คือการรวมกันของพื้นที่ต่างๆถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ครับเช่นพื้นที่อะไรบ้างนะครับขอขอพอพูดอีกที
ก็จะมี สวนพฤกษศาสตร์สวนรุกขชาตินะฮะวนอุทยานแล้วก็เขตห้ามล่าสัตว์ป่าแล้วก็มีอีกแห่งหนึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติอยู่ที่จังหวัดตรัง อันนี้เขาเรียกเกตเวย์อันดามันอันนั้นก็ถือว่าเป็นป่าในเมืองเช่นกันครับ
มีที่ไหนที่น่าสนใจที่สวยๆ
ที่สวยๆก็จะมีหลายแห่งนะฮะอย่างเช่นวนอุทยานเขากระโดง ที่บุรีรัมย์เนี่ยก็เป็นที่ที่เปิดแห่งแรกของป่าในเมืองเลยนะแล้วก็มี กิจกรรมแล้วก็ทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วก็มีการมีพระพุทธรูปที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวบุรีรัมย์อยู่ที่บนภูเขาด้วยนะแล้วก็ถ้าเป็นลักษณะของทางทะเลก็จะมีสวนพฤกษศาสตร์บ้านเพจังหวัดระยองนะก็จะมีลานกิจกรรมนะฮะลานกลางเต็นท์นะฮะร้านค้าประชารัฐที่ประชาชนสามารถเข้ามาจัดกิจกรรมต่างๆได้นะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของป่าในเมืองที่น่าสนใจครับ
คราวนี้ครับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับพันไม้เนี่ยนะครับเรามีแอปพลิเคชันอะไรที่ทำให้ทราบเกี่ยวกับพันไม้พันธุ์พืชบ้างครับ
ครับ ก็ตอนนี้เรามีแอปพลิเคชันนะชื่อว่า Thai Plant Name อันนี้ก็จะเป็นฐานข้อมูลที่ ทางกลุ่มงานวิทยาศาสตร์สำนักวิจัยการอนุรักษ์ป่าไม้และพันธุ์พืชเนี่ยได้ทำการศึกษาอย่างต่อเนื่องภายใต้โครงการพันธุ์พืชชาติประเทศไทยเพราะฉะนั้นตัวแอปพลิเคชันเนี่ยจะมีชื่อพื้นเมืองแล้วก็ชื่อวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องตามหลักสากล ในอนาคตเนี่ยตอนนี้อยู่ในช่วงทดสอบก็คือ แอปพลิเคชันเนี่ยจะสามารถใช้ในการถ่ายรูป นะเวลาเราเดินไปที่ไหนในสวนเนี่ยเราถ่ายรูปเขาก็จะบอกว่าชนิดเนี่ยคือชนิดอะไรและมีสรรพคุณอะไร
อยากให้ผอช่วยพูดถึงในส่วนของสถานที่เนี่ยเราเตรียมพร้อมมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีสถานที่ไหนบ้างที่ให้เข้าไป
ครับ พืชสวนลุกเนี่ยก็จะมีก็เรียกว่าศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับการเพาะชำกล้าไม้ท้องถิ่นนะเด็กๆก็สามารถมาเรียนรู้การเพาะชำกล้าไม้ท้องถิ่นว่าจะต้องเพาะอย่างไรดูแลอย่างไรแล้วก็ปลูกอย่างไรนะในหลายๆแห่งเนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่องเช่นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเด็กๆก็จะเรียนรู้กับชนิด และการใช้ให้ประโยชน์ของพันธุ์พืชจากสวนพฤกษศาสตร์แล้วก็นำไปต่อยอดที่โรงเรียนของตนเองครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผอ.วรดล แจ่มจำรูญด้วยนะครับที่ได้ให้ความรู้กับเรานะครับครับผมครับครับก็ขอบคุณผอ.
ครับ ครับผมครับ
นะครับขอบคุณมากครับ เชื่อว่าทุกท่านคงได้ทราบกันแล้วนะครับว่าป่าในเมืองคืออะไรซึ่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชของเราก็ได้เตรียมความพร้อมทั้งด้านสถานที่จัดเจ้าหน้าที่ให้ความรู้กับประชาชนเป็นแหล่งนันทนาการต่างๆและที่สำคัญไม่เสียค่าบริการเข้าสถานที่ด้วยนะครับหรือจะติดตามได้ที่เพจฝ่ายจัดการสวนพฤกษศาสตร์และสวนรุกขชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ท่านสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งวันเสาร์ที่สี่มีนาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ